ช่างมิน
ครับว่าไง
วันนี้เจอปัญหาอะไรมาบ้างครับ เกี่ยวกับลูกค้าที่ลูกค้าถามมา
ปัญหาวันนี้เหรอ วันนี้ผมไม่ได้เจอปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าวันเนี้ยผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมของ Hikvision ที่เอาไว้ตั้งค่า config ต่างๆบนคอมนะครับผม
ชื่อโปรแกรมอะไรครับผม
โปรแกรม SADP Tool ครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกัน
โอเคครับผม
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม SADP Tool ของ Hikvision แบบเบื้องต้นนะครับผม ไอตัวโปรแกรมเนี่ยหลักๆ เราก็ไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับผม จริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเห็นที่ผมเคยใช้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับ export ไฟล์สำหรับในการใช้ reset password นะครับ โอเค ส่วนวิธีการ วันนี้งั้นผมจะมาสอนวิธีการ export ไฟล์แล้วกัน โอเคก่อนอื่นนะครับผมให้เลือกกล้องที่เราต้องการจะ reset password นะครับผม ให้กด forgot password ครับผม กด export file นะครับ จากนั้นให้เลือกที่เราต้องการแล้วก็กด select folder นะครับผม เป็นนึงนะ พอ export file ปุ๊บมันจะขึ้นว่า export นะครับผม ให้เรานำไฟล์นี้นะครับผมไปส่งให้กับทางที่ซื้อมานะครับผมหรือว่าส่งให้ทาง Hikvision ก็ได้ บอกให้เขาเอาไฟล์เนี่ยไป reset ให้นะครับผม หลังจากที่ Hikvision อ่ะ reset ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถมาตรงนี้นะครับผมมาตรง export file นะครับ กดตรงนี้แล้วก็นำเข้ามาได้เลยครับผมจากนั้นก็ตั้งรหัส pass ใหม่แล้วก็ confirm password ได้เลยนะครับผม ส่วน reset IPC เนี่ย เป็นการอันนี้น่าจะสำหรับเฉพาะของเครื่องบันทึกที่มี PoE ในตัวนะครับ ก็คือว่า พอ reset เครื่องบันทึกแล้วเนี่ย มันก็จะ reset กล้องไปด้วยในตัวนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมก็จะมา สอนวิธีการแก้ไขตรงนี้นะครับผม วิธีการแก้ไขตรงนี้นะครับผมเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ ยกเว้นแต่เราจะต้องใส่รหัสผ่านตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ถ้าเกิดเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็จะขึ้นว่าพารามิเตอร์เรียบร้อยนะครับ เราสามารถแก้ไข IP address แก้ไข port แก้ไข gateway แก้ไขอะไรได้หมดเลยนะครับผม ครับ เราสามารถ enable DHCP หรือว่า enable Hik-Connect ได้หมดเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมก็จะเป็นหมวดหมู่ unbind นะครับ หมวดหมู่ unbind นี้จะเป็นเกี่ยวกับการเรื่องดูออนไลน์บนมือถือหรือบนคอมนะครับ ในกรณีที่ว่า มีคนถูกใช้ก่อนหน้านี้แล้วปุ๊บ เราสามารถมาตั้งค่าบนนี้แล้วก็กด unbind ได้นะครับผม พอกด unbind แล้วปุ๊บ เราสามารถใส่ add เราสามารถใส่รหัสผ่าน แล้วก็ รหัสรักษาความปลอดภัยในเฉพาะเครื่องบันทึกได้นะครับผม โดยรวมโปรแกรม SADP Tool ที่ใช้ประจำก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าอยากรู้ลึกหรือว่าอยากอะไรหรืออยากสอบถามด้านเชิงเทคนิคมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ